สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Nubia A56 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Nubia ในปี 2025 กับตัวนี้ราคาคือ 2,499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อ ซึ่งนูเบียประกันดีมากคือประกัน 18 เดือน แล้วก็รับซ่อมถึงหน้าบ้านบอกเลยว่าให้มาดีจริงครับ ตัวนี้พร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัว Unisoc T7200 ตัวนี้ Octa Core กับหน้าจอ 6.79 นิ้ว Refresh 90 Hz กับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็กล้องหลังมีตัว AI Camera จาก Nubia ให้เรามาด้วยกล้องหลังความคมชัด 13 ล้านก็ถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับการสแกนใบหน้า แล้วก็การปลดล็อกที่ปุ่มด้านข้างหรือว่าปุ่ม power ให้เรา แล้วก็สามารถใช้งานความไหลลื่นถึง 50 เดือนผมผ่านการรับจาก HS พร้อมด้วยแรม4 กิกบวกเพิ่ม8 กิกเป็น 12 กิกกับความจุให้มา 128 กิกส่วนตัวนะ กับราคา 2,499 บาท ถือว่าคุ้มจริงครับ พี่อยากสัมผัสตัวเครื่องแล้ว ซึ่งเป็นการแกะกล่องครั้งแรกของพีกับเจ้าตัว Nubia A56 นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้ครับนี่รู้สึกตื่นเต้นมากในการแกะกล่องนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือสีโกนะครับหรือว่าสีทองนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะ อันนี้ผมมีตาคุดเรียบร้อยนะครับ มาดูว่าในกล่องจะมีอะไรบ้าง อุปกรณ์จะมีอะไรเพิ่มเติมผมให้เราเนาะนี่ พี่ผมอยากสัมผัสตัวจริงของตัวนี้มากเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าฝาหลังอ่ะดูจากรูปถือว่าสวยงามนะครับ ผมตัวนี้นะ มาดูว่าเป็นอย่างไรผมตัวนี้นะนี่ครับนี่ปึ๊บนี่ผมอันนี้คือตัว packaging ของตัวเครื่องศูนย์ Thai นะครับ เขียนว่า Nubia A56 นะครับ ความจุของตัวเครื่องให้มา 118 กิกกับแรม4 กิกบวกเพิ่ม8 กิกแล้วก็บวกเพิ่มผมตรงนี้รวมเป็น 12 กิกให้เรามาหน้าจอ 6.75 นิ้วนะครับ นี่แบตให้มา 5,000 อันนี้คือตัว body ของตัวเครื่องเลยนะครับ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ขอชื่นชมตัวนูเบียมากให้เป็นเคสครับ ซึ่งเป็นเคสใสที่สามารถโชว์ body ของตัวเครื่องของเราได้ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมผมตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็เขียนว่า Nubia A56 นะผมตัวนี้เป็นคู่มือผมฉบับย่อให้เรานะครับ ก็ถือว่าดีนะมีคู่มือแบบนี้ผมให้เรานะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จ ซึ่งสามารถรองรับในการชาร์จเร็วที่ 10 วัตต์นะผมส่วนตัวกับแบต 5,000 ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้พร้อมด้วยสายชาร์จครับ เป็นพอร์ต Type A to C ให้เราผมเรียบร้อยนะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีเคส มีสายชาร์จ มีหัวชาร์จ แล้วก็อุปกรณ์ให้เราครบผมตัวนี้ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรผมในการสัมผัสครั้งแรกของพีนะผมกับเจ้าตัว Nubia A56 นะครับนี่ เดี๋ยวผมโห อันนี้คือหน้าจอผมหน้าจอติดฟิล์มมาจากโรงงานให้ผมให้เราเรียบร้อย ถือว่า Nubia ใส่ใจให้เรามากผมตัวนี้ มาดูว่าด้านหลังเป็นอย่างไร โห ดีไซน์ของด้านหลังบอกเลยว่ามีความสวยงามจริงครับ ผิวสัมผัสบอกเลยว่า feeling โคตรดีอ่ะ คือทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมตัว Nubia นะครับสำหรับด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้คือปุ่มที่เอาไว้สแกนลายนิ้วมือคือปุ่ม power เป็นปุ่มเดียวกัน ซึ่งถือว่าใส่ใจในการออกแบบมากมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพีชอบกับตัว body รู้สึกว่ามันมีความแน่นหนาจริงครับ ตัวนี้นะ พีชอบตรงโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่ามีความสวยงามจริงครับ นี่เขียนว่า AI Camera ผมตัวนี้ให้เรามากับกล้องหลังตัวนี้ถ่ายสูงสุดคือ 13 ล้านนะครับ นี่กล้องหน้าให้มา 8 ล้าน ส่วนตัวถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ นี่ สำหรับช่องใส่ซิมตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมแล้วก็เพิ่มตัว micro SD card ให้เราด้วยหรือว่า TF card ให้เรามา ถือว่าอันนี้เพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ ซึ่งพีขอชื่นชมกับช่องใส่ซิมตัวนี้จริงครับ กับตัว Nubia A56 นะครับนี่ใส่ซิมง่ายผมตัวนี้นะครับผมคือตัว body design อย่างสวยจริงครับ ในการกดเปิดเครื่องผมเราก็กดที่ปุ่ม power ในการกดปุ่มนะครับ ผมกดค้างไว้ตัวเครื่องก็จะสั่นนะครับผมตัวนี้ในการเปิดเครื่องเขียนว่า Nubia ผมให้เรานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Android 15 นะครับ นี่ เฮ้ยดีไซน์เอาตรงนะดีไซน์โคตรสวยอะ่ะ คือเก็บ detail กับงานประกอบถือว่า Nubia ทำออกมาเพียงพอจริงครับนี่ อันนี้คือการเปิดเครื่องครั้งแรกผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการ set up ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ROM ศูนย์ Thai แน่นอนนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมพี่ก็ทำการเลือกเป็นภาษา Thai เลยนะครับ นี่ นะผมคือ touch ดีมาก หน้าจอสีสันดีจริงผมอันนี้ขอชื่นชมกับความคมชัดของหน้าจอ HD Plus นะครับ กับ Refresh 90 Hz ถือว่าในการกดในการ touch ก็ดีพอสมควร พี่ขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้สามารถรองรับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ผมตัวนี้ในการเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยผมพอเรา Connect Wi-Fi เสร็จก็จะเจอหน้าผมหน้านี้บอกเลยว่าในการตั้งค่าโดยการสแกนใบหน้า แล้วก็การตั้งค่าโดยการสแกนลายมือ ซึ่งก็ถือว่าให้เรามาดีนะครับผมนี่ผมพี่ก็กดข้ามไปแล้วก็สามารถทำการตั้งค่าการนำทางของระบบ แล้วก็ท่าทางแบบสัมผัสหรือว่าการนำทางเสมือนจริง ซึ่งมี 3 ปุ่มเราตั้งค่าตามที่เราสะดวกได้ ซึ่งพี่ชอบแบบท่าทางสัมผัสเนาะนูเบียทำ ROM มาดีผมในการสัมผัสผมตัวนี้เปลี่ยนว่า MyOS ผมพี่ก็กดเริ่มผมตัวนี้นะมาดูว่าหน้าจอสีสันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่กดข้ามไปนะผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ในการ Connect ในการกดก็ถือว่าง่ายได้จริง โห หน้าจอถือว่าสีสันในการสู้แสงก็ถือว่าเพียงพอมากสับพีนะครับ นี่หน้าจอสวยงามมากแล้วก็ปรับผมนี้อย่างผมอันนี้พีปรับแสงเป็นสูงสุดแล้วผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยรู้สึกว่า ROM ลื่นน่ะขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะ รู้สึกว่าตัว ROM มีความไหลลื่นจริงผมในการ touch กับหน้าจอ refresh ให้มา 90 Hz สามารถทำการตั้งค่าในการปรับตัวอัตรา refresh ได้ปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 ได้นะครับ ซึ่งพีชอบหน้าจอมากครับผมตัวนี้ในการแสดงผลของหน้าจอกับหน้าจอ 6.75 นิ้วนะครับ ถือว่าเกรดสีทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับมือถือจากนูเบียงบ 2,499 บาทเลยนะครับ พี่ผมจะเข้าเมนูในการตั้งค่า มาดูว่าในการตั้งค่าของตัวนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถ support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 แล้วก็สามารถแชร์ hotspot ผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ซึ่งในการ Connect ของ Bluetooth สับพีนะนูเบียก็ถือว่าทำมาได้ดีพอสมควรผมนี้ผมอันนี้คือเครือข่ายมือถือสามารถแชร์ hotspot ผมได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือการตั้งค่าส่วนบุคคล สามารถปรับเปลี่ยนธีมหรือว่า wallpaper หรือว่าไอคอน สามารถปรับเปลี่ยนได้ผมตัวนี้ ซึ่งก็ถือว่าใส่ใจในการออกแบบตัว UI จริงครับ นี่ อันนี้ผมคุณสมบัติสามารถตั้งค่าในการค้นแอป ก็มีผมตัวนี้ให้เราด้วยแล้วก็มีการตั้งค่าโดยการใช้ตัว Light Island เช่น P ทำการชาร์จแบตเนี่ยก็จะขึ้นหรือว่า P ทำการเปิดไฟฉายตัว Light Island ก็จะขึ้นบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ถือว่าใส่ใจมากอันนี้ขอชื่นชมตัว Nubia เลยผมในการออกแบบตัว UI นะครับ นี่ถือว่าโอเคมากแล้วก็ในการใช้งานหน้าจอบันทึกผมสามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็มีการใช้ตัวที่เป็น AI เข้ามาแทรกหรือว่าการใช้ตัว Google Gemini ผมตัวนี้ช่วยเพิ่มในการใช้ AI ให้เรามาเป็นผู้ช่วยของเราบอกเลยว่า work จริงครับ คุ้มมากอะงบ 2,499 บาท มี Google Gemini ผมตัวนี้ให้เราด้วยนะครับ นี่ อันนี้แบตผมให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ส่วนตัวเนาะกับแบต 5,000 ถือว่าโนเบียทำมาเพียงพอแหละเพราะว่าพี่เคยสัมผัสกับแบรนด์โนเบียกับแบต 5,000 มา รู้สึกว่าแบต 1 วันเพียงพอมากเลยครับผมตัวนี้เนี่ยผมอันนี้มาดูว่าเกี่ยวโทรศัพท์เป็นอย่างไรบ้างเป็น MyOS 15 เป็น Android 15 ผมตัวนี้แรม4 กิกบวกเพิ่ม8 กิกเป็น12 กิกกับความจุ 128 กับ CPU Unisoc T720 Octa Core 8 แกนผมตรงนี้ให้มาความเร็วคือ 1.6 GHz กับหน้าจอ HD พัทนะครับ ก็ถือว่ามีความไหลลื่นพี่ชอบ ROM อ่ะ รู้สึกว่า ROM โอเคมากผมในการ touch ในการกดของตัวนี้ มีความ smooth จริงครับนี่ครับ อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นนี่ครับผมที่เป็นแบบว่าพอร์ต Type C รูหูฟัง 3.5 แล้วก็ลำโพงผมให้เรานะครับนี่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะผมในการกดในการ touch นี่ครับมาดูว่าตัวสเปคกล้องเป็นอย่างไร พี่ผมจะขอทำการถ่ายรูปกับกล้องหลัง 13 ล้านมี AI จาก Nubia สามารถทำการลบวัตถุ สามารถปรับพื้นหลังของท้องฟ้าสดใสขึ้นโดยใช้ AI Sky แล้วก็มีการปรับในการเพิ่มความชัดของรูปภาพในการลบหมอกของผมตัวนี้ก็มีให้เราด้วย ถือว่า AI ของเจ้าตัว Nubia A56 ให้มาถือว่าเพียงพอจริงครับนี่พี่ผมทำการให้ดูเลยว่า UI ของตัวกล้องมีอะไรบ้างผมสำหรับตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า UI เหมือนกับรุ่นพี่เลยให้มาอันนี้ขอชื่นชมตัว Nubia ที่ไม่ได้กักสเปคกล้องให้เรามานะครับนี่มีครอบครัวของกล้องสามารถทำการถ่ายวิดีโอผมได้แล้วก็พาโนรามาแล้วก็สีเดียวก็ถือว่ามีผมมีเอฟเฟกต์ให้เราเยอะครับผมตัวนี้แล้วก็มีหมวดมืออาชีพในการปรับค่า ISO หรือว่าโฟกัสหรือว่าค่าตัวรวบแสงก็สามารถปรับได้ให้เรา Speed Shutter ก็มีนะครับแล้วก็มี AI Cam ผมให้เรานะครับนี่ ซูมได้ผมตัวนี้ ซึ่งถือว่าโอเคมากเลยอ่ะนูเบียใส่ใจในการออกแบบจริงครับแล้วก็เปิด AI ในการถ่ายรูปให้ผมได้ด้วยนะครับผมในการกดชัตเตอร์ถือว่าโอเคแล้วก็มีตัว Google Lens สามารถสแกนแล้วก็ค้นหารูปถ่ายครับผมในการใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับพีนะผมตัวนี้นะแล้วก็มีตัววิดีโอถ่ายเป็น 1080p 30 เฟรมก็มีตัววิวกลางคืนผมให้เราเรียบร้อยครับผมแล้วก็มีโหมด Portrait ผมตัวนี้หน้าชัดหลังเบลอในการถ่ายภาพระยะ 1.5 เมตรนะผมเพื่อที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับนี่ซึ่งเอาตรงนั้นคือดูดีอ่ะคือในการปรับ UI ถือว่าปรับได้อย่างง่ายดายจริงผมตัวนี้นะขอชื่นชมตัวกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยผม ถือว่าโอเคมากผมพี่ขอถ่ายตัวกล้องหน้าเลยนะครับมาดูว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรครับผมอันนี้พี่ถ่ายด้วยเหตุการณ์จริงเลยนะครับ สีดีมากเลยครับขอชื่นชมตัวสี นี่ มาดูว่าตัวกล้องหน้าของเจ้าตัว Nubia A56 จะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับผมกล้องหน้า8ล้านถือว่าคุณภาพให้มาดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับนี่ พี่ชอบแบบกล้องหน้าถือว่าดีมากอันนี้คือกล้องหลังนะครับผมถือว่าสีสันให้มาดีพอสมควรในการจับโฟกัสเดี๋ยวผมสีสันของภาพก็จะมีความสวยงามตามแบบของเจ้าตัว Nubia เลยนะครับผมตัวนี้นะก็ให้มาก็ถือว่าเพียงพอแหละสำหรับพีงบ 2,499 บาทตัวนี้มาดูว่าลำโพง1ตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่จะขอปรับเสียงสูงสุดของตัวเครื่องเลยนะครับผมมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงให้มาก็ถือว่าเพียงพอแหละต่อการใช้งานตัวนี้ผมบอกเลยว่าพี่ทำการสัมผัส feel หน้าจอมารู้สึกว่าหน้าจอ feeling ให้เราในการกดขอชื่นชมตัว Nubia A56 อีกครั้งกับตัว ROM ที่ touch กดได้อย่างง่ายดายจริงผมตัวนี้นะครับสำหรับ CPU Unisoc T 7200 เล่นเกมผมตัวนี้แนะนำว่าให้ปรับประมาณต่ำๆไปหากลางก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งพีเคยสัมผัส CPU นี้มา รู้สึกว่า ROV ปรับเป็น 30 เฟรมและปรับต่ำถือว่าทำ frame rate ออกมาได้อย่างเพียงพอ แล้วก็จับสัญญาณ Wi-Fi จับสัญญาณเครือข่าย CPU นี้ถือว่ามีความเสถียรจริงครับ ซึ่งพีก็สัมผัสมาเกม Free Fire ปรับต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ PUBG ต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งแบตให้มา 5,000 บอกเลยว่าตัวนี้ 1 วันเพียงพอต่อการใช้จริงครับ ซึ่งพีจะขอจบคลิปในการแกะกล่องนะครับผมเพียงนี้ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ รอชมคลิปรีวิวเต็มในช่อง PrePlay ได้นะครับ